ท่านใดมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะคะ น้ำหนักเยอะนะคะ มีเสียงดังก๊อบแก๊บออดแอดออดแอดอยู่ในข้อต่อของท่านนะคะ ข้อเสื่อมหรือท่านใดที่ weight training เยอะๆ มาราธอนเยอะๆ ปั่นจักรยานเยอะๆ แบบนี้ค่ะ อยากที่จะบำรุงฟื้นฟูดูแลระบบข้อต่อของท่านนะคะ ปูก็มีสารอาหารดีๆนะคะ ชื่อ เอฟ แอล เอ็กซ์ หรือ Flex กล่องนี้นะคะ สารตัวนี้นะคะ มีสารสำคัญที่ชื่อว่า ยู ซี ทู เป็นคอลลาเจนที่เข้าไปซ่อมแซมฟื้นฟูระบบข้อของท่านโดยตรงนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สาม กล่องรับเพิ่มอีก หนึ่ง กล่องนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทแบบโอนนะคะ ก็ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทแบบโอน ติดต่อปูมาได้เลยที่ด้านบนนี้ค่ะ